โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงมันที่เรียบร้อยนะ นี่นะ
เลยเดี๋ยว
ยังหลอนเหมือนเดิมทุกคนกลางป่าลึก
ไม่มีแล้ว
ก็เดี๋ยวเราเข้าร่มกันนะ
มึงก็ปลุกแม่งปลุกกูมั่วเลยอะไรฮะ
เฮ้ย
เออเบ
อะไร
ใครวะพี่ตั๊ก
อะไรอ๋อเฮ้ย
อ้าว
หายไป
เฮ้ย
อะไรพี่ ไอ้ป๊ามาดูดิ
เฮ้ยใครวะเนี่ย
เบาๆเบาๆ
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูทุกคนผมมารอบเนี้ยคือผมมากันเยอะไง
เดี๋ยวพี่ตาม
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกๆคนเลยนะครับผมตั๊กนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพาทุกคนกลับมานอนต้นไทรยักษ์กลางป่ากันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อพิสูจน์ว่า มันมีผีไหม
ใช่
เราเจอนะใช้ผีหรือนางไม้
ใช่เราเจอเพราะเราผมมากับจินดา2คนนะเราเจอ วันนี้ผมก็เลยพาน้องมาอีกเพิ่มอีก3คน
ครับผม
ก็มีเบสนะครับ
ครับผมเบสคนเดินป่านะครับผม
สวัสดีครับ ผมเบสพาลุยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเปาเดินสำรวจป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับผมจินดาชาแนลนะครับ
ครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3กว่าจะ4 โมงแล้วนะเราก็เดินทางกันตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วแหละ ก็ตอนแรกว่าจะเดินได้ตอนเช้าแหละแต่ฝนมันตกครับ
ใช่
ตอนนี้ก็มีตกบ่อยๆนะ
ฝนตกปล่อยๆพี่ๆเนี่ยอาจจะดูมืดหน่อยนะครับผมเพราะว่าฟ้าเนี่ยมันครึ้มมันมืดอ่ะ
ใช่ ใช่ ก็ เราก็ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอเหมือนรอบที่แล้วป่ะนะ
ใช่
ไม่รู้เป็นผีป่าหรือว่าเป็น
นางไม้นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็โอเคครับทุกคนก่อนไปแล้วชมคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้ง5คนด้วยนะครับ ก็โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าครับ
ไป
ไป ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางกันมาพักใหญ่มากเลยนะ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมทุกคนมืดตึ๊บเลยอะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่านะแต่ว่า เนื่องด้วยว่าอากาศมันไม่ดีทุกคนฝนมันตกไปแหละมันก็เลยดูมืดหน่อย มันก็เลยมืดนะทุกคนเราเดินทางมาช้าถือว่าช้ามากทุกคน
ได้มากันทั้งหมด
สภาพอากาศไม่ดีด้วยแหละ
5 คนเลยนะครับ
ถือว่าช้ามาก
ก็จะมีน้องเปาด้วยนะครับ
ได้เจอ
เปาชื่อ
นี่นะ
ผีป่ามา
ช่องเลยนะ
สวัสดีครับ ผมเปาเดินสำรวจป่าล่าผีนะครับ
ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ก็มากับพี่ตั๊กด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้แต่ว่ามืดแล้วนะ
มืดมากเลยเนี่ย
ก็มากับน้องเบสด้วยนะครับ
ครับผมเบรกคนเดินป่าครับ
แล้วก็น้องเบส
ทางนี้ไปทางนี้ทางไหนทางนี้ทางนี้
ข้างในต้นอะไรอยู่ข้างในจ๊ะ
เดี๋ยวเริ่มมืดแล้ว
ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ
เราต้องรีบเดินทางนะทุกคนตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วนะเริ่มจะมองทางไม่เห็นแล้วนะ
ฝนก็ตกมาปล่อยๆด้วยนะครับ
ทางไหนวะ เดี๋ยวเราจะลงไปมากกว่านี้นะ
โอ้มืดแล้วเราต้อง เร่ง
นี่ขนาดเราเดินทางมา ตั้งแต่บ่ายนะ
ไม่ใช่บ้างเหรอ
เราไม่งั้นถึงนานแล้วฝนตกไงเราต้อง
ฝนมันตกไว้ทุกคนเราก็เลยหยุดพักกันด้วยไง
ใช่
ต้องหลบฝน นี่ก็เริ่มตกปล่อยๆนะ
กล้องอาจจะไม่ชัดนะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ
ตรงไหนพี่ตั๊ก
ข้างหน้าน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ
ได้ถึงแล้วใช่ปะ
ทางโลกมากเลยระวังงูด้วย
เราต้องระวังงูอ่ะเพราะฝนเนี่ยก็เพิ่งหยุดตกไปตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆนะ
ไปไหม เริ่มมืดแล้วเบ้ไม่ใช่นะปะ
ในกล้องก็อาจจะดูสว่างหน่อยนะครับ นี่ก็มองไม่ค่อยเห็นทางละ
ไม่ใช่นะ
เอาไม่ใช่นะขออนุญาตทุกคน
ครับผม
โอเคทางกันต่อทุกคนเร็ว
วันนี้ก็มากันห้าคนครับไม่รู้อาจจะเจอ
เดี๋ยวมืดก่อนใกล้ถึงแล้วแหละ
ผีป่าหรือว่านางไม้อีกหรือเปล่านะครับ
นี่นะ วันนี้เราก็มากัน 5 คนเลยนะ
เจอไม่ใช่ว่าป๊อ
พามาตรงกลางวัน
มาเพื่อนเอามา
ในต้นทรายเลยนะครับพามาลองของนะครับ
ใช่ไหมเราที่เราติดตามมานี่เจอ
ใช่
คนอยู่บนต้นไม้แจกขาด
มาห้อยขาลงมาเลยไม่เป็นผู้หญิงนะผู้หญิงผมยาว
ใช่เป็นผู้หญิง ผมยาวเลย
ไม่รู้ว่าในคืนนี้เราเจอของดีไปนะ
ก็วันนี้เนี่ยผมก็อยากจะ มาพิสูจน์เหมือนกันนะครับผมเหมือนที่พี่ตั๊กมานอนนะ
โอเคถึงแล้วถึงแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงมันที่เรียบร้อยนะ นี่นะ
เลยเดี๋ยวจะ
ยังหลอดเหมือนเดิมทุกคนกลางป่าลึก
พวกต้นโพต้นไทรเนี่ย เขา เคยมี แบบว่าล่ำลือกันว่าจะมีแบบพวกที่แสงไม้มาอยู่อาศัยอยู่นะครับ
เราต้องระวังงูเป็นอันดับแรกนะครับผม
ใช่เราโหเข้าป่ารองเท้า
ต้นอย่างใหญ่เลย
โอ้ยเรามาโอ้โหมืดละ
มืดแล้วด้วยนะมืด
เรามาถึงก็มืดเลยนะ
ดูดิ
ยังดีนะที่ยังไม่หลงทางยังไม่มืดก่อนเนี่ย
ใช่
ยังดีเรามาถึงก่อนเนี่ยทุกคน
ตามมาเร็ว เราถึงละ
ฝนก็เริ่มตก
เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องรีบกางไฟชีตก่อนพี่ตั๊ก
ปล่อยๆปล่อยนะ
ใช่รีบกลางก็เราก็หา
ที่ผูกเป
ฟืน โหแต่ว่าฟืนนี้ไม่รู้จะ
โอ้จะก่อไฟชีตก่อนนะ
เปียกขนาดนี้
ก่อไฟได้ไหมเนี่ยเปียกจัดเลย
ใช่เราต้องรีบก่อไฟเหมือนกัน ไล่ยุงไล่สัตว์ป่าได้นะทุกคน
ใช่นี่ก็เป็นรอบๆทุกคนเนี่ยเบ้มาดูดิมันเหมือนขาเลยนะ
ยังเหมือนอะไร
เนี่ยข้างใต้นะเบ้ นี่ก็เป็นร่องรอยที่มารอบที่แล้วนะลืมที่นี่ เนี่ยเบ้เป็นเหมือนแบบข้างในจริงถ้าแบบ คือมันมีคนเขาอยู่ได้เลยเนี่ย ดูดิ ลากมันอะ
อ๋อ โอ้ทุกคนดูต้นดิ
มึงเชื่อไหมว่ารอบที่แล้วอะกูเจอข้างบนนี่แหละ
ใช่เหรอ
ใช่เราเจอห้อยขา
ห้อยขาลงมาแบบจ้าๆเลยอะ
มาคืนนี้มาลุ้นกันเลยครับผมว่าเราเนี่ยจะเจอเหมือน
ผมพูดได้
ใช่
พี่ตั๊กเจอบ้างนะครับผม
ผมหลบฝนได้เลยนะ
คือเรามาสองคนมันเลยเหมือนว่ามันเลยกล้าอ้ำเราไง
แต่ถ้าเป็นผมก็คงจะไม่ทำหลบฝนนี้นะผม
คือเรามาก็สองคนมันเลยกล้าหลอกเราแต่วันเนี้ยเรามากัน5คนเลย
เป็นอะไร
ไม่รู้มันออกมาเราเห็นไหมนะ
ต้นใหญ่มากครับ
ต้นใหญ่จริงทุกคนต้นใหญ่จริง
เนี่ย
เป็นไงเพื่อนเบ้
เรื่องอ่ะกว่าจะมาถึงนะ
โหเนี่ย
มืดเลยนะทุกคน
มืดเลยนะทุกคน
นี่ครับรอยพี่ตั๊กก่อไฟใช่ป่ะพี่
โอ้จริงจริง
ใช่แล้วก่อไฟตรงเนี้ย
ตัวนี้นะครับรอยที่พี่ตั๊กมานอนนะครับทุกคน
ทำต้น
นี่ก็เป็นสมาชิกใหม่นะเปานะ
เพราะตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะจะก่อไฟได้หรือเปล่านะ
ไปที่นี่กันแล้ว พี่ตั๊ก
รถอะไร
เราจะเจอปัญหาบ่อยนะทุกคนเรื่องพื้นที่เนี่ย
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา
มาก่อไฟแล้วก็รีบ
มาก่อไฟกันดีกว่า
กางไฟชีตแล้วก็ผูกเปกันเลยดีกว่าครับผม
กลางไฟชีต โอเคทุกคน ไป
บริการท่านไหน
ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่นกลางวันชีแล้วก็ผูกเปนะส่วนจินดากับเปาก็ผมก็ ให้เขาแยกๆกันไปหาฟืนนะเพื่อที่จะก่อไฟนะไม่รู้ว่าจะหาเจอเพราะฝนตกหนักกัน
อืม
โอเคทุกคนขออนุญาตกางวันชีก่อนครับ พอแล้ว
ครับเดี๋ยวผมเนี่ยอะไรจะไปหาฟืน
ก็โอเคทุกคนตอนนี้เหมือนจะก่อไฟ ได้นิดนึงนะไม่รู้จะติดมาทุกคนมันฟืนมันเปียกมากเลยอะ ถ้าไม่ติดจริงๆเราก็น่าจะต้องนอนตากยุงกับตากฝนนะ
ก็ไฟยานะครับ
นี่นะเบรกกับจินดาก็ ผูกเปเสร็จละ
ใช่
เดี๋ยวจากนี้ผมก็น่าจะผูกเปของผมน่าต้องผูกเปใหม่นะเปผมมันน่าจะผิดที่นะ แต่ผมจะไปผูกข้างหลังมันอะพอผูกเสร็จก็น่าจะนั่งเล่นกันพักหนึ่งอะ ตอนนี้ผมก็น่าจะไม่ทำกับข้าวกินนะทุกคนเพราะผมกินข้าวมาจากที่บ้านแล้วนะ
ใช่
ก่อนเดินทางผมก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะก็ได้พกขนมมานิดหน่อยนะทุกคน ก็อาจจะมีการนั่งเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ นอนนะทุกคนไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกหนักปะ ก็โอเคทุกคนเจอกันครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้นั่งเล่นกันอยู่นะ ยังไม่มีใครนอนเลยนะตอนนี้ก็เป็นเวลา
นอน กิน
<laughs> กินนมนะ
แล้วมีพลังนะครับผม
ยังไม่ง่วงกันเลยนะ เพิ่งจะทุ่มไหว ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆต้นไทรนะทุกคนตอนมืดๆนะ นี่นะทุกคน โคตรวังเวง ก็คืนก่อนที่ผมมานอนผมก็เจอตรงนี้แล้วทุกคน ในตรงเนี้ย ตอนนี้ยังไม่เจออะไรนะทุกคนฝนก็ตก ปล่อยๆนะคนไม่ตกไม่แรงนะนี่นะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจออะไรหรือเปล่านะ แต่ก็ขอให้อย่าเจอเลยทุกคน ถึงพวกผมจะมาร้องของก็แต่ว่าใจหนึ่งก็กลัวกันนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านี่ก็จะเป็นรากต้นไทรทุกคน
เดินตอนซ้ายจะไปเดินหัวนะ
สยองมาก ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็น่าจะขอตัวไปพักผ่อนนั่งเล่นก่อนนะ
ดังป้องเลย
โอเคครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มกว่าทุ่มครึ่งนะทุกคน ก็ ผูกไปเสร็จอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ผมก็ได้นั่งเล่นกัน นะได้พักผ่อนกันก็มีขนมขนมมากินนะ ผมก็เอาขนมมาด้วย ก็ผมไม่ได้กินข้าวนะคือเดี๋ยวพ่อพวกผมกินข้าวมาจากบ้านแล้วนะแล้วก็ก่อนออกเดินทางก็กินข้าวมาละ ก็เลยพกขนมขนมมากิน ตอนนี้ก็ยังไม่เจออะไรที่ผิดปกตินะทุกคนก็คืนก่อนผมก็เจอบนหัวผมนี่แหละ ที่ผมเจอคนห้อยขาแต่คืนนี้ยังไม่เจออะไรนะ มีแค่เสียงฝนตกนะแล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ โอเคทุกคนงั้นผมก็น่าจะต้องขอตัวนั่งพักก่อนนะเดินทางมาก็ไกลเหมือนกันทุกคนแล้วก็เปียกฝนมาครึ่งวันด้วยนะ โอเคครับ ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มกว่าจะ4 ทุ่มแล้วทุกคนก็ยังไม่มีใครนอนเลย แต่มีเปาในห้องที่นอนผมเองก็เริ่มจะง่วงแล้วตอนนี้เดินทางกันมาก็ไกลนะทุกคนก็ เปียกฝนด้วยแหละมันก็เลย ล้านะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่มีเสียงหรือว่าอะไรนะยังไม่เจอสิ่งผิดปกตินะทุกคน ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอ ผีป่าหรือว่าอะไรนะผีป่าหรือนางไม้วะนะ
อืม
ก็ฝนก็ตกปล่อยๆเลยนะ ก็โอเคทุกคนคืนนี้สับคืนนี้ผมก็จะขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับก็
จะเอาชุดเจ็บอ่ะ
ปิดไฟก่อน
ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม
เฮ้ย จ๊ะ มา
อืม
เปา เปา
อะไร
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ
ฮะ
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
เสียงอะไรวะ เสียงบ้าเที่ยงคืน
นี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
เที่ยงคืนแล้ว
อ๋อเที่ยงคืนแล้วนะทุกคน
เที่ยงคืนกว่านะ
เที่ยงคืนแล้ว
ได้ยินเสียง
เหมือนกับในวัดเลย
อะไร มีอะไร
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงอะไร
ไม่รู้อะ เสียงคนกระทืบเท้าเลย
ฮะ
เสียงคนกระทืบเท้า
ลมก็แรงเนี่ย
กูรอที่ไหนแล้ววะ เสียงมันถามตรงไหนวะ รู้ว่าเหมือนรอบที่แล้วเลยวะ
เออหรือว่าเหมือนรอบที่แล้วอะได้ยินเสียงคนกระทืบเท้าไปมาตักเนาะ
เปิดดูดิดูดิ
อันเออ
อะไรวะ
ไปเข้าดู
เสียงอะไรวะ เฮ้ยเบส ตื่นยัง เสียงอะไรเอ่ย
น้องเปล่าไหม
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนกระทืบเท้าแถวๆเนี้ย
แบบ
โอ้โหตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะเมื่อกี้กำลังหลับได้ที่เลยนะทุกคน
เดี๋ยว เออคนตกมาไกลนะ
ฝนตกปล่อยๆอย่างนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นแล้วนะครับผม
น่านอนจัดเลยอะ
เนี่ยลองไปหาส่องดูดิเป็นสัตว์ป่าเลย
วันนี้เสียงเท้าใช่ป่ะ
เออพี่ตาได้ยินกันไหม
ไม่ได้ยินเลยวะ
ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะได้ยินเปล่านะครับทุกคน
อืม
แต่ไม่รู้พวกผมนี้ได้ยินแบบชัดเจนมากนะ
ใช่เหรอ
อืม
เบาได้ยินไหมได้ยินเพื่อนได้ยินเสียงแบบชัดเจนเลยเมื่อกี้นี้ไฟยังไม่ดับเลยนะ
แบบได้ยินเสียงใกล้มากเลยนะทุกคน
เสียงมาจากไหนวะ
เนี่ยผมได้ยินมาจากทางเนี้ย
เสียงมาจากไหนวะ
ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับพี่
เฮ้ย
อะไร
เสียงจากไหนวะ
ไปเสียงตรงไหนพี่
เฮ้ย
เห็นมาจากไหนไม่รู้นะทุกคน
เสียงทุกคนได้ยินเสียงปะ
มันผมได้ยินเสียงมาฝั่งนี้นะ
เบไดีนปะ
ได้ยินได้ยิน
ครับทุกคน
เฮ้ยเบ เบานี่ กูว่า หรือว่า
แล้วตัก
เหมือนเดิมวะเบ หรือว่ามันอยู่บนต้นไม้เหมือนที่กูเห็นรอบที่แล้วอะ
เราคิดแล้วเราเจอตรงเนี้ย
ไหนหรือว่า
ไม่เจออะไรเลยนะ
ไม่เจออะไรเลย
อ้าว
เราก่อนที่เรานอนเนี่ยเจออย่างนี้เลย
ไม่เจอป่ะเฮ้ยแล้วเสียงอะไรวะ
โอ้ฝนตกเรื่อยๆเลย
ก็รอบก่อนผมเจอตรงนี้นะ
โอ้ทุกคนฝนตกแรงมาก
ตกนะทุกคน ฝนตกแรงมากทุกคน
วันนี้ฝนก็ตก
ตกเริ่มหนักแล้ว
ไม่รู้ว่าสัตว์ป่าวะ
แรงเลย
ฝนเริ่มตกเลยนะไม่รู้หรือว่าสัตว์ป่าวะ
อะไรครับนอนในป้านี้ฝนตกแบบนี้ ครับจริงมาก
อันตรายนะ
อันตรายทุกคน
ไฟก็ดับด้วย
ไม่รู้ว่าเรานอนต่อดีวะ
โอ้ไฟดับไปแล้ว
ดับ
ไม่ไฟดับนะครับเนี่ยนะมันฟังนะเพราะว่ามัน
กูว่าคืนนี้ไอ้เบส
ป่าชอบมา
กระเป๋าต้องย้ายมานอนตรงนี้ต่อปะ
ใช่แต่ว่าคืนนี้ต้องย้ายมานอนเลยไม่อย่างนี้
ฝนตก ผมก็ไม่ได้ไปคิดนะ
ต้องกลางไปชีพใหม่นะ
แล้วความก็ไม่รู้ว่ามันต้อง
ไม่สน
แต่ทีนี้เราต้องย้ายมานอน ตรงนี้นะคะ
ไฟก็เริ่มดับแล้วนะคนฝนตก
ฝนตกนะ
คนตกอันตรายมากเลย
ไฟดับ แล้วไงนะ เดินตามหาเสียงหรือว่าไง
ไม่น่าเจออะไรแล้วเลย
ดูดิเมื่อกี้เราได้ยินเสียงอยู่แถวเนี้ย เราเนี่ยอย่าออกจากที่แคมป์ไหม
ออกมาข้างนอก
ไม่กล้าออกไปไกลเลย
อันตรายนะตรงนี้
คุณดูดิมันตกแบบว่า
เสียงตกดีมากนะทุกคน
ฝนมันเริ่มตกหนัก
คืนนี้มาเห็ดนะก็อาจจะขึ้นนะ
รอบๆก็ไม่เจออะไรนะ
นี่นะครับเราได้ยินเสียงเท้าแต่เราไม่เจออะไรเลยนะทุกคน
ไม่เจอต้นไทรก็ไม่มีนะ นึกว่าผีอำนะตอนแรก
ใกล้นะพี่ผมรู้สึก
ใช่
แต่พอเราผมผ่านไปดูไม่เห็นมี
มีเสียงไกลมา
เออ
อะไรเลย
มาต้องไป มาต้องอ่ะ
มาทำมัน
ใหญ่ใหญ่เท่าไหร่
เล่นไหม
เริ่มไปแล้ว
โอ้ฝนตกแรงจัดเลยวะ
ทุกคนตกแรงมากไปเขาลงมา
ตกแรงมากนะ
หนักเลยเยอะปะ
ว่าเขาล้มกว่า
ก็โอเคครับ
ไม่น่ามี
เข้าไปแล้ว
ฝนตกนะ
อะไรนะ
ไม่มีแล้ว
ก็เดี๋ยวเราเข้าร่มกันนะ
มึงก็ปลุกแม่งปลุกกูมั่วเลยอะไรฮะ
เฮ้ย
แต่เบ
อะไร
ใครวะพี่ตั๊ก
อะไรอ๋อเฮ้ย
อ้าว
หายไปแล้วครับ
เฮ้ย
อะไรพี่
หายไป
ไอ้เป้ามาดูดิ
เฮ้ยใครวะเนี่ย
เบาเบา
เฮ้ยไอ้เบี้ยตัวนี้ที่กูเจอคืนนั้นอะ
เฮ้ยมันชี้หน้าเรานะ
มันเจอมันชี้
ชี้ลงพื้นนะครับ
นี่นะครับดูดู
บนต้นไทรนะทุกคนสีหน้า
ผีป่าหรือว่านางไม้ตัวเนี้ย
ผมยาวเหยียดเลยครับ
ผมยาวเยี่ยมเลย
วันนี้เราไม่กลัวนะเรามากัน5 คนนะ
ทุกคนเมื่อกี้คนจะใส่
มันยังไม่กลัวนะ
กล้องผม
ทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นปะไม่รู้ทุกคนเห็นปะนะ
เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ
อันตรายนะ
ไอ้พวกเห็นใช่ปะ
เห็นนี่นั่นน่ะ
เห็น
ไอ้ตัวนี้แหละเบ้ที่กูมาเนี่ยเปา
ผมยาวเยี่ยมเลยทุกคน
โอ้
มันชี้หน้าเรานะพี่ตั๊ก
ดำเมี่ยงเลยอะ
ตัวนี้แหละเนี่ยเจอเอ้ย
โอ้ผมยาวมากเลยนะ
เฮ้ยมันโมโหเฮ้ย
เฮ้ยไป เอาไงดีวะพี่ตั๊ก
มันเขาจะลงมาเลยพี่
เฮ้ย มันจะลงมาแล้ว
มันทำท่ามันจะลงมาหาเรานะทุกคน
เอาไงเบ้
เอาไงวะ
เบ้
มาหลบหลบมา
เอาไงวะ
ฝนตกฝนตกมา
พี่ตาลองขึ้นไปดูไหม เอาหายละ
ไหน
เอ้า
เอาเฮ้ย
โอนหายไปแล้วครับ
เอาเบะมันหายไปไหนวะ
เอาไงวะเบ้
ไม่รู้
มันหายไปแล้วนะพี่
กูว่า กูอยากพิสูจน์ว่ะ
ไป
อะไรนะ
อยากพิสูจน์อะ
โอ้เป็นหนึ่งกล้องเบอร์มันตกใส่โทรศัพท์อ่ะ
ว่ารอบนี้กูมากันเยอะว่ะ
เอาจริงแล้วตั๊ก
เดี๋ยว กูขึ้นไปดูกันแล้วเพิ่งรอ ล่างแหละ
ได้ระวังมึงลื่นนะมึงฝนตก
กูขึ้นไปดู
จะขึ้นไปเหรอ
เออ
ลองขึ้นไปดูดิ แปลกใจเหมือนกัน
เดี๋ยวขึ้นไปดู เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูทุกคนผมมารอบเนี้ยคือผมมากันเยอะไง ผมไม่กลัวรอบที่ผมมากันจริงนะสองคนผมก็เลยไม่กล้าไงก็เลยนอนนิ่งเลย ตอนนี้วันนี้ผมมากันเยอะ
โหหายไวมากเลย
ไม่รู้หายไปไหนนะฝนก็ตกหนักเลย
ลองขึ้นไปดูดิพี่ตั๊ก
อ่ะเบสถือกล้องพี่นะ
เดี๋ยวพี่ตั๊กเนี่ยจะขึ้นไปดู
ไปช่วย
ถือไฟฉายดิจะถือไฟฉายขึ้นมาเลย
เรื่อยเลย
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูนะ
ครับ
ไม่เป็นไร
ระวังนะ
พื้นที่เต็ม
มันลื่น
พื้นที่เต็มอีกแล้ว ไม่เป็นไรไปพี่ตั๊กขึ้นไปเลย
รอพี่
ขึ้นไปพิสูจน์เลย
มา
เอาให้รู้ไปเลยนะ
ไม่ได้ยินเลย
โอ้ฝนตกอย่างนี้นี่แย่เลยนะทุกคน ขึ้นได้ไหม
ระวังลื่นนะมึง เดี๋ยวพี่ตั๊กจะขึ้นไปพิสูจน์นะครับ
ทุกคนดูต้นไทร เจออะไรเปล่า
ไม่รู้เจออะไรหรอวะ
เจออะไรไหมพี่
เพิ่มเลยนะเว้ย
พี่ไปเขาไม่เจออะไรเลยนะพี่
ไม่เจออะไรเลยเหรอ
เออ
เจอไหม
ดูก่อน
โหทุกคนฝนตกแรงมาก
ไว้
มีป่ะ ถ้าไม่เจอก็ลงมาพี่ตั๊กฝนตก
ไม่เจออะไรเลยเฮ้ย
อันตราย ฮะ
มันหายไปไหนวะ
ใช่เหรอ
ไม่เจอเลยอะ
ลงมาลงมาลงมา
มีฝนตกหนักแล้ว
ลงมาลงมาไปหลบฝนกันพี่นะ
มันอันตราย
โอ้ลื่น
พี่ตั๊กขึ้นไปไม่เจอเลยแล้ว
อ๋อ
มือเขาส่องไฟให้ตักนะ
พี่ตั๊กมีไฟอยู่
ไฟ
โอเคเดี๋ยวรอให้พี่ตั๊กลงมาก่อนนะครับผม ให้พี่ตั๊กลงมาก่อน
ก็โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ลงมาจากต้นไทรเป็นที่เรียบร้อยนะ
ใช่เมื่อกี้เนี่ย ตัวอะไรไม่รู้นะ
ตัวอะไรไม่รู้ขึ้นไปอ่ะคือตอนส่องขึ้นไปคือแบบ
ไปคิดหน่อย
เนี่ยผมให้ดูทุกคน คือส่องขึ้นไปมันอยู่ตรงนี้นะทุกคน แต่พอผมขึ้นไปอ่ะผมไม่เจออะไรเลยนะ คือเหมือนมันหายไปเลยอ่ะแป๊บเดียวคือแป๊บเดียวจริงๆทุกคนคือขึ้นไปไม่เจออะไรเลย
ใช่
ขึ้นไปไม่รู้ว่าเป็น
เป็นผีป่า
ว่าผีว่ะ
หรือว่านางไม้
ผีป่า
ผี
อะ
แน่นอน
ป่าน่าจะเป็นผีป่า
เพราะเรานอนใต้ต้นไทรด้วยพี่ตั๊ก
เออ
ใช่ตาต้นไทรเลยว่าเป็นผีป่าว่ะ
โหแล้วก็อีกอย่างนะฝนตกแรงมากเมื่อกี้
ใช่เนี่ย
ตอนแรกตกปล่อยๆนะ
คือตอนแรกไม่ตกนะตอนแรกนิดเดียว
เออนิดเดียว
อะไรไม่ตกนะครับผมเราเจอเมื่อกี้ฝนตกแรงเลยอะ
พอเราเจอ ตรงนี้ปุ๊บเท่านั้นแหละทุกคนมันตกคือตกกระหน่ำลงมาเลยฝนเนี่ย
แล้วชี้หน้าเราด้วยนะตักนะ
ชี้หน้าเรา
โอ้โห
ทีหน้าเรา
หล่อเลยอะ
ตอนไม่รู้ว่าตัวอะไรคืออยากพิสูจน์ไงก็เลยขึ้นไปดูพอขึ้นไปดูแม่งไม่เจออะไรเลย
ใช่
หลอนจัดไม่รู้หายไปไหนแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องนั่งดูก่อนพี่ตั๊ก
ก็ ใช่เราว่าจะนั่งดูผมก็จะนั่งดูกับไอ้ผมก็ว่าจะนั่งดูพักหนึ่งนะ
ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราไม่กล้านอนแน่นอนถ้าเราไม่นั่งดูเราต้องดูแบบสถานการณ์เงียบๆก่อนอ่ะ
ก็ถ้าไม่ ใช่ไม่งั้นไม่กล้านอน กลัวมันมาหาอีกอะ
เพราะว่าตอนเรานอนมันจะมาบีบคอเราอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกปะ ใช่
เราต้องกลัว
ต้องนั่งดูสถานการณ์ก่อน
ใช่ครับผม
เพราะอาจจะทำร้ายเราได้ไงคือถ้าไม่มีอะไรจริงๆอะเราอาจจะพักนะแต่ตอนนี้เรายังไม่กล้าพักหรอก เราจะนั่งดูกันพักหนึ่งก่อน แล้วก็น่าจะต้องเตรียมไฟชิ้นใหม่ด้วย เพราะฝนตกแรงมาก ก็โอเคทุกคนถ้ามันมาอีกผมจะถ่ายทุกคนดูนะ
ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะขอตัวนอนต่อเลยนะครับ
ใช่
ก่อน
ผม
ถ้ามีก็คือเราน่าจะต้องขอตัวนอนก่อนนะ ก็โอเคทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้ง5คนเลยนะ
ครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ
ครับผม
โอเคผมก็ต้องขอตัวนอนก่อนครับ
ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
โอเคครับ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมเดี๋ยวจะลุกขึ้นมาถ่ายทุกคนดูนะ
โอเค
ครับผม